วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเวลาจะเช่าอุปกรณ์นะครับ ไปถ่ายวิดีโอนะครับ หรือว่าถ่ายหนังหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเช่าอยู่ที่ แอล เอ นี่นะครับ อยู่ที่อเมริกานี่ขั้นตอนมันมีอะไรบ้าง มันมีข้อคิดอะไรเล็กๆน้อยๆที่เวลาคุณก่อนจะเช่าควรจะคิดถึงบ้าง เดี๋ยววันนี้มาคุยกันเรื่องนี้ครับ สำหรับคุณที่ไม่เคยเช่าอุปกรณ์มาก่อนนะครับ ในการ ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายหนังอะไรพวกนี้เดี๋ยวนี้นะครับ เราก็นิยมเช่าอุปกรณ์กันมากพอสมควรด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวมาคุยกัน แต่ก่อนที่ไปคุยกันนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ผมชื่อบัสนะครับ หรือจะเรียกว่าบัตตี้ก็ได้นะครับทำงานอยู่ที่ ลอสแองเจลิสนะครับ เกี่ยวกับวิดีโอ production มา ยี่สิบ กว่าปีละนะครับ ก็ถ้าใครที่ชอบนะเกี่ยวกับงานวิดีโอนะครับ ถ่ายตัดต่อ เสียงสีเสียงใช้โปรแกรม Final Cut หรือว่าจะเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำหรือว่าไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของวิดีโอ production ที่อเมริกาเนี่ยเขาทำยังไงกันบ้างเขาเขาอยู่กันยังไงอะไรพวกนี้นะครับ ก็ subscribe ช่องนี้ไว้เลยนะครับ ผมก็จะมีวิดีโอมาแชร์เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบเฉพาะเจาะจงไปอย่างเช่นใครที่ชอบตัดต่อ Final Cut อะไรพวกนี้อยากจะหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ในช่องนี้ก็มี playlist แยกอยู่นะครับแล้วคุณก็เข้าไปดู playlist ของ Final Cut ต่างหากเลย คุณจะได้ เจาะไปเฉพาะที่ Final Cut จะได้ไม่ต้องไปชมวิดีโออื่นๆอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าจะเกี่ยวกับจัดแสงหรือว่าทั่วไปเกี่ยวกับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ mirrorless อะไรพวกนี้ เข้ามาเรามี playlist แยกเอาไว้นะครับที่ช่องนี้นะครับอ่ะคราวนี้เรามาคุยกันนะครับ ว่าปกติแล้วเนี่ยทำไมเดี๋ยวนี้นะครับ คนที่อยู่ที่นี่นิยมนะครับเช่าอุปกรณ์มาทำงานกันมากขึ้นนะครับด้วยเหตุผลหลายอย่างนะฮะก็คือว่าข้อหนึ่งเลยโอเคอาจจะเป็นมือใหม่ยังไม่มีอุปกรณ์เพราะว่าอุปกรณ์แพง นะครับก็เลยเช่าเอาก่อนดีกว่าจะได้เอามาลองทำงานดูอะไรแบบนี้ครับหรืออีกอันหนึ่งก็คือว่าอุปกรณ์ที่คุณต้องการจะเช่าเนี่ย มันมัน high-end มากมันไม่คุ้มกับการลงทุนที่จะซื้อเก็บไว้นะครับก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าเช่าดีกว่าถึงซื้อมาใช้ไม่กี่ปีเดี๋ยวก็เอาละก็มีรุ่นใหม่ๆออกมาแล้วก็จะตามไม่ทันละอะไรแบบนี้นะครับนี่ก็คือเหตุผลหนึ่งที่ที่ หลายๆคนที่อยู่ที่นี่นะฮะทำวิดีโอ production นิยมที่จะเช่าอุปกรณ์ เดี๋ยววันนี้เราพาไปชมสั้นๆแบบหนึ่งนะครับคือร้านเช่าอุปกรณ์ร้านนี้อยู่ที่เบอร์แบงค์นะฮะชื่อว่า อี วี เอส นะครับ อี วี เอส เนี่ยเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นร้านที่ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับวิดีโอ production อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ให้เช่าด้วยแต่ตอนหลังนี้นะครับเขาก็ปรับตัวผันตัวมาทำสตูดิโอที่ข้างในของเขานะครับไว้เช่าสตูดิโอไว้ถ่าย green screen ถ่ายจัดฉากถ่ายอะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็ ให้เช่าอุปกรณ์เลิกขายของละนะครับเลิกขายอุปกรณ์แล้วเพราะคิดว่าการให้เช่าอุปกรณ์เนี่ยมัน make money มากกว่า มันได้ income เยอะกว่า เขาก็เลยมาทำมันเน้นทำทางด้านนี้นะครับ ตอนนี้ ที่ร้านเช่าอุปกรณ์เนี่ยนะครับ ปกติแล้วนะถ้าเช่าอุปกรณ์เกี่ยวกับ video production นะครับ ถ้าคุณไปที่ไหนก็แล้วแต่ส่วนใหญ่นะฮะถ้าเป็นร้านที่โปรนิดนึงเนี่ย เขาจะมี station เล็กๆไว้ให้คุณทดลองกล้อง สมมติคุณเช่ากล้องแพงๆหรืออะไรก็แล้วแต่ พอมาถึงปุ๊บนะครับเขามี station เล็กๆ คุณก็สามารถจะเอาอุปกรณ์ที่คุณเช่าแล้วเนี่ยมาวางแล้วก็มาลองประกอบดูซิ ลองทดลองถ่ายดูซิ ลองซิว่าเฮ้ยเราสั่งอุปกรณ์มาเราสั่งครบหรือเปล่า เราลืมสั่งอะไรหรือเปล่า พอประกอบปุ๊บ เอ้าลืมสั่ง เคเบิลเส้นหนึ่งหรือลืมสั่ง extra battery หรืออะไรก็แล้วแต่อะไรพวกนี้หรือลืมสั่งเมาส์เลนอะไรพวกนี้นะครับ มันเกิดขึ้นได้นะครับ เขาก็จะมี section เล็กๆ ไว้ให้เราสามารถ test อุปกรณ์ได้นะครับ เวลาเราไปเช่าอุปกรณ์ แต่ว่ามันมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมก่อนที่คุณที่สำหรับคนที่ไม่เคยเช่าอุปกรณ์เลย หรือว่ากำลังคิดจะเริ่มเช่าอุปกรณ์ในการทำงาน video production เนี่ย มีอันหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือว่า เวลาคุณดูเวลาคุณเช่าอุปกรณ์เนี่ยเวลาคุณดูราคาทั้งหมดเนี่ยจากในอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้บางทีจะอู้เช่าถูกจังเลยไม่แพงอะไรแบบนี้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณควรจะต้องคิดนะครับ ก็คือ insurance นะครับเวลาคุณเช่าอุปกรณ์พวกนี้ถ้าเป็นมือใหม่นะครับเพิ่งเริ่มนะครับ ส่วนใหญ่แล้วบางทีก็จะเป็นแค่บุคคลนะครับไม่ใช่เป็นบริษัทนะเพราะเป็นบุคคลจะไปเช่าของเนี่ยนะครับมันก็จะไม่เหมือนกับบริษัทละ เพราะว่าอะไรครับเกิดสมมุติคุณแบบอยากเช่ากล้องมาลองถ่ายมิวสิกวิดีโอกันเล่นๆนะมีเพื่อนทำเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยไม่เคยเช่ามาก่อนเลยเพราะกล้องนี้แพงแต่อยากลองใช้มากเพราะมันดีอะไรเงี้ยเพิ่งเริ่มเช่าครั้งแรกไม่ได้มีบริษัทรับรองหรืออะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นบริษัทเนี่ยจะไม่มีปัญหา บริษัทเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมี insurance มีอะไรต่ออะไร cover บริษัทแล้วก็จะเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็จะง่าย แต่พอคุณเป็นบุคคลปุ๊บเนี่ยพอจะเช่าคุณอย่าเพิ่งไปดูแค่ราคาว่าเอ่ออู้เช่ากล้องนี่แค่ สองร้อย เอง สามร้อย เองนะครับ แล้วก็แค่นั้นเอง แล้วก็เดี๋ยวเช่ามาใช้ weekend weekend ได้ฟรีวันหนึ่งอะไรแบบนี้อย่าเพิ่งไปคิดแค่นั้น คุณจะต้องคิดหนึ่งเลย คือสมมุติคุณได้ราคากล้องแล้วนะครับ คุณจะต้องคิดถึง insurance ด้วยนะครับ คุณต้องคิดถึง insurance ว่า insurance cover เขาต้องการเท่าไหร่ คุณต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ บางบริษัทเนี่ยเขาจะมี outsource insurance นะครับ ซึ่งคุณอาจจะสามารถติดต่อไปนะครับ ก็จะ paperwork ก็จะมากขึ้นแล้วติดต่อบริษัท insurance ไปว่าเออผมจะเช่าอุปกรณ์อันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ราคาเนี้ย ถ้าต้องการซื้อ insurance บริษัท insurance จะขายให้เท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา paper หรือเอารายละเอียดจากบริษัท insurance เนี่ยมาให้กับเอ่อ rental เนี่ยครับ บริษัทที่เช่าของเนี่ยเขาก็จะดูว่าอ่ะโอเคเรามี insurance cover ของแล้วเขาถึงจะยอมให้เราเช่าอุปกรณ์แพงๆเข้าไปได้นะครับ หรือหรือนะครับบาง rental house เนี่ยบางบางที่ให้เช่าเนี่ยบางที่เนี่ยก็จะง่ายหน่อย ก็จะสะดวกก็คือว่าโอเค อ่าคุณไม่มี insurance ใช่ไหมเรามี insurance cover ซื้อที่เราเลยก็ได้ นะครับจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ของยอดนะบางทีเขาก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับบางทีอาจจะสามเปอร์เซ็นต์หรือว่าอาจจะห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วแต่บริษัท rental จะไม่เหมือนกันจะไม่เท่ากันนะครับบางบริษัทก็จะอ่ะ ซื้อ จากเขาได้ไม่มีปัญหา นะครับเพราะว่าเขามีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณไม่ซื้อ insurance ไม่มี insurance แล้วจะขอกล้องเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับปกติแล้วเขาจะไม่ให้นะครับปกติแล้วจะไม่ให้ถ้าคุณไม่มี connection ที่ดีๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถึงคุณมี connection ดีๆอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดอุปกรณ์แพงๆเขาเกิดเสียหายแล้วคุณไม่ได้ซื้อ insurance ไปเนี่ย เวลาคุณรับผิดชอบเนี่ยคุณก็ต้องรับผิดชอบจากกระเป๋าตัวคุณเองนะครับซึ่งบางทีมันไม่คุ้ม แล้วใช้อุปกรณ์พวกนี้โอกาสที่มันจะตก หล่นอะไรพวกนี้ มันสูงมากโอกาสที่จะเสียหายสูงมากเพราะโดยเฉพาะเวลาอยู่ในกองถ่ายที่มีคนทำงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีโอกาสพวกนั้นเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นยังไงก็ควรที่จะ ซื้อ insurance นะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่เวลาคุณดูแล้วอุ๊ยเช่าแค่สองร้อย สามร้อยเองเอา credit card ไปรูดอะไรพวกเนี้ย เวลาเขารูด card คุณเนี่ย คุณควรจะถามก่อนอันนี้ก็เหมือนกันแต่ละบริษัทไม่เหมือนกันนะครับเขาจะโฮเขาจะโฮเงินของคุณไว้จาก credit card ของคุณ เพื่อเป็นค่าประกัน อุปกรณ์ค่า make sure ว่าคุณเอาของเข้าไปแล้วเดี๋ยวคุณเอามาคืนนะอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่อะไรพวกนี้นะครับเขาจะโฮเพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าฉันจะเช่าของสามร้อยเหรียญแล้วฉันมีเงินอยู่ใน card สามร้อยเหรียญอะไรแบบนี้น่าจะพอเช่าอะไรเงี้ย ต้องคิดใหม่นะครับต้องเช็คให้ให้กับเขาชัวร์ว่าปกติแล้วคุณน่ะบริษัทนั้นน่ะจะโฮเงินคุณเท่าไหร่เขาจะรู้ว่าเขาจะโฮเงินคุณเท่าไหร่ก็หลังจากที่คุณส่ง ส่งรายละเอียดไปให้เขาแล้วเขาทำ quote ออกมาว่าฉันต้องการเช่าอะไรบ้างเพราะเวลาคุณเช่าของคุณไม่ได้เช่าแค่กล้อง คุณอาจจะต้องมีกล้องแบตเตอรี่มอนิเตอร์สายเคเบิลนู่นนี่นั่นอะไรต่ออะไรมันก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตามมาพอมันเป็น quote ออกมาเป็นแพ็คเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย Rental House ก็สามารถที่จะนะครับ คำนวณได้ว่าถ้าคุณ ใช้ credit card รูดเนี่ยเขาจะโฮตัง credit card คุณเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นคุณจะได้ make sure ว่าคุณมี card ที่มีเงินพอที่ให้จะให้เขาโฮก่อนที่เช่าอุปกรณ์ ในขณะเดียวกันนะครับพอเขา hold card คุณแล้วพอคุณใช้เสร็จเอาของไปคืน อย่าลืมนะครับว่าเวลาเขาทำเรื่องเอาเงินคืนจากที่เขาโฮไว้เนี่ยคืน card คุณแล้วหลังจากที่เขารับของคุณแล้วเนี่ย มันไม่ใช่คืน right away นะครับมันอาจจะมี process อาจจะวันสองวันสามวันห้าวันอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะนั้นถ้าคุณ plan จะใช้เงินจาก card ของคุณนั้นต่อไปหลังจากที่คุณเอาของไปคืนแล้ว ต้องคิดใหม่นะครับ เขาอาจจะไม่ได้คืนมาเลยทันทีอะไรเงี้ยเงินคุณอาจจะไม่ available ใน card นั้น นะครับและอันสุดท้ายก็เป็นเรื่องปกติที่คิดว่าหลายๆคนคงจะเข้าใจอยู่แล้ว ก็คือเรื่องของภาษีนะครับ พอเขาได้ quote ทุกอย่างรวมมาปุ๊บเขาก็จะบวกภาษีด้วย เพราะฉะนั้นแปลว่ากล้องของคุณที่คุณจะเช่าในราคา สามร้อย เหรียญเนี่ยที่คุณดูจากโอ้สองร้อย สามร้อย เองเนี่ยพอเช่าออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ราคานั้นนะ มันจะแพงมากกว่านั้น เพราะมันจะมีค่า insurance มันจะมีค่า ค่ามันจะมี tax มีอะไรต่ออะไรมาบวกด้วยนะครับ อันนี้ผมก็เอาฝากไว้ เอาเรื่องนี้มานั่งคุยกันฝากเอาไว้สำหรับคนที่ คิดว่าจะเริ่มใช้ equipment ที่มันดีขึ้น แล้วก็จะเริ่มเช่าอุปกรณ์จาก rental house อะไรพวกนี้มาทำงานมากขึ้น แต่อย่างที่บอกนะครับ rental house แต่ละที่เนี่ย ดีลไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าคุณเช่าที่นี่ประจำแล้วดีลนี้ insurance คิดแค่นี้เปอร์เซ็นต์แล้วพอไปเช่าอีกที่หนึ่งจะเหมือนกันมันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น เช็คทุกครั้งก่อนที่จะไปเช่านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ฝาก subscribe นะครับ ก็ ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายเข้ามานะครับ จะดีใจมากผมตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับก็ทักทายกันเข้ามาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Looking at me, boy, you're looking at me, girl. You're looking at me, keeping that love, but you're looking at me. I keep it red, but they keeping it coming. Nothing that bad, I can do you no harming. But if you're gonna make me mad, no, don't ever make me mad. Cause if you're gonna